ฮัลโหลทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่ Costco Wholesale นะจ๊ะ อลังการมากเดี๋ยวให้ดู กลับกล้องก่อน กว้างขวางเป็นโกดังใหญ่เลยนะจ๊ะ ดูทีวี 85 นิ้ว 1,700 1,800 เหรียญนะคะ
You want to buy a shitload of batteries?
No, we got a lot at home.
I want $100 worth.
น่าจะใหญ่กว่า อะไรนะ แมคโครบ้านเราค่ะ โกดังใหญ่แล้วกว้างมาก
I gotta get cheap.
แต่ก็ขายทุกอย่างคล้ายๆกับที่แมคโครนะคะ ขายเป็นแพ็คใหญ่ๆ กล่องใหญ่ๆ แพ็คใหญ่ๆ นี่แบบนี้ 3M Scott เป็นแพ็คใหญ่ๆเลย
I have cans, don't
ตู้เย็นนี้อลังการมาก ของ KitchenAid ราคาก็ไม่ติด แต่คือกว้างขวางมาก ใหญ่มาก freezer อย่างใหญ่ ตู้อบ ข้างบนเป็นแก๊ส ไมโครเวฟ นี่อันนี้ก็เป็นเซตเซรามิกนะคะ non-stick 3 ชิ้น 29.99 เหรียญ ก็คูณ 36 ช่วงนี้ค่าเงิน 36 ก็ประมาณพันนิดๆ แอบแพงอยู่นะ ยี่ห้อไม่คุ้นด้วย นี่ราคา 140 strong นะคะ แล้วก็เนี่ยตามรูปเลย ยืดได้ด้วย ดึงออกมา เลิศ ก็เป็นแม่เหล็ก โคเชอร์ นี่เจอของราคาถูกที่ปัดน้ำฝนนะคะ 11 เหรียญ
Stuff right there.
โอ้ 64 fillet 4 pieces. Get it.
I mean, this is filet mignon too.
Oh,
Yeah.
how much this one?
140, 120.
That's cool.
You get a lot of steaks out of that.
Go ahead. นี่เหตุผลที่มา Costco ก็คือมีของฟรีให้กินนะจ๊ะ เจอของกินอีกแล้ว ย่านนี้ของกินเยอะมาก มีทั้งเนื้อ มีทั้งขนม ตรงนี้เป็นเนื้อ สิ So many types. 7.39.
That's organic.
I know that.
Yeah, we'll try Kirkland.
Yeah, try it.
Go ahead. You want Kate?
โอ้เจอข้าวแล้วจ้า Product of Thailand
ใช่
ไป Let's get one bag. 19 เหรียญข้าวหอมมะลิ
Get another bag, send it to Mom.
25 พาว เอออันนี้วิสกี้ของแคนาดา 19 เหรียญหนึ่งขวด โอ้ ว้าว โอ้ Crown Royal. That's a good price for this one.
Yeah, so.
$44.
You buy two, you save $10.
I know. และนี่คือสิ่งที่ซื้อวันนี้นะจ๊ะ แค่เนี้ย
All right, load your shit up. Big.
แพงอะไรเนี่ย 200
Oh my God!
200 กว่าเหรียญ